านทำให้เกิดผลกระทบ การค้าชายแดน ไม่ล่ะครับ เข้ามาเกเรเรา ท่านอย่าไปคิดแต่ผลประโยชน์ส่วนตนท่านสิท่านได้กำไรมาจากการค้าขายเท่าไหร่แล้ว นะครับ ท่านได้กำไรมาเท่าไหร่แล้ว บ้านเมืองมันมีปัญหาอย่างนี้นะครับ ท่านไปคุยกับสมเด็จฮุนเซนน่น ถ้าอยากจะให้เปิดการค้าท่านมี power มีความสัมพันธ์ที่ดีก็ไปบอกฮุนเซนนี่ให้ถอนทหารไป นะครับกลับกรมกองไปมันก็คุยกันง่าย ประเทศไทยเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเป็นพี่ใหญ่กว่าซึ่งคุณพึ่งพาเรามาตลอดนะเขมร คุณพึ่งพาประเทศไทยตลอดนะ แล้วมาทำนิสัยอย่างนี้นะครับ ท่านก็ต้องยับยั้งชั่งใจบ้าง คนไทยไปลงทุนในกัมพูชาเนี่ย ผมว่าหลายแสนล้านนะครับ โดยเฉพาะ CP ไม่รู้ของ CP ของคุณเจริญ ของ ปูนซีเมนต์ไทย นะครับไม่รวมไอ้พวกบ่อนนะ ครับพวกบ่อนนี่มันธุรกิจสีเทานะครับ ถ้าคิดว่าความสัมพันธ์กับกัมพูชาระหว่างไทยกับกัมพูชาตึงเครียดเนี่ยคุณคิดหรือว่าคนไทยจะไม่ถอนการลงทุนจากประเทศคุณ จีนเขาก็ไม่เอาคุณแล้วเพราะคุณไปแต้มแก่โกงเขา ไทยถอนการลงทุนออกมาไม่ต้องไปทำมาหาแดกหรอกในกัมพูชา แล้วพวกพ่อค้าตามแนวชายแดนเนี่ย ท่านไม่ต้องไปกลัวแล้วครับ พอรู้ว่าเขาจะปิดด่านอย่างเงี้ยมันสั่งสินค้า ปกติมันสั่งมาม่า100 ลังเนี่ยมันจะสั่งเป็น 5,000 ลังเลย นะครับขนกันเพื่อไปตุนเขาไว้นะครับ สมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ย9 ปี 10 ปีเนี่ยไม่กล้ามาแหย่มแล้วครับกลัวโดนส้นตีนกลับไป นะครับ กลัวโดนส้นตีนกลับไป นะฮะ อันนี้มันอาศัยความสนิทสนมแล้วก็จะมาแต้มแก่กับ ประเทศไทยอย่างนี้มันก็ไม่ถูกครับ นะครับ แผนท่านไม่สมหวังแล้วครับ ท่านฮุนเซนแผนท่านไม่สมหวังแล้วไอ้ที่หวังจะมาแย่แล้วก็ จะได้ไปเจรจากันและตกลงแบ่งเค้กกัน ทหารเขาไม่แบ่งเค้กอะไรกับใครแล้วครับ ทหารเขามีหน้าที่ปกป้องอธิปไตย นะครับแหย่มมาก็เจอสวนไป แล้วก็ แม่ประทับใจ